สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกท่านมาดูนะครับ รถเล็กนะครับหัวใจใหญ่นะครับก็จะเป็นเจ้า Honda Brv นะเจ้า Honda Brv คันนี้นะครับมาใส่เต็นท์หลังคารถนะครับเต็นท์หลังคารถซึ่งมีขนาดเมตร40นะครับความกว้างขนาดกับรถเนี่ยเมตร40เมื่อเรากางออกมาเนี่ยจากหัวไปถึงเท้าเราเนี่ยอยู่2เมตร40นะครับก็ไปดูกันว่าเขาจะติดตั้งได้ไหมน้ำหนักขนาดนี้แล้วเขามี rack มาให้อยู่แล้วนะครับกับศูนย์เราต้องไปดูกันครับ นี่นะครับหน้าตาของเจ้า BRV นะครับ BRV ก็จะเป็นรถแวนเล็กไซส์เล็กนะครับไซส์เล็กของเจ้าของ Honda นะครับของ Honda แล้วก็ ยก Iron Man ขึ้นนะครับเต็นท์ Iron Man ตอนนี้ผมเอากิโลมาชั่งแล้วเดี๋ยวเรามาชั่งกิโลกันดูว่าน้ำหนักเขาจะเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามาดู rack กันก่อนนะครับบางท่านที่ใช้ BRV อยู่ก็สงสัยนะครับเพราะว่า rack มันโค้งเค้งโค้งเค้งโค้งเค้งยังไงก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าผมได้แกะตัวนี้ดูแล้วนะครับมันเป็น ขาพลาสติกก็ซึ่งรองรับได้อยู่ประมาณ 30-40 กิโลนะ มันไม่ใช่แบบขาเป็นมีเนียมเป็นขาอะไรลงมานี่นะครับมีเนียมแค่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ ในการโคลงเคงเนี่ย พลาสติกเขาเหนียวอยู่แล้วนะครับเขาแข็งแรงอยู่แล้วรองรับได้อยู่แล้วนะครับแรงกระจงกระชากแรงดึงอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแรงดึงขึ้นอย่างเงี้ยมันไม่มีปัญหาแรงบิดเนี่ย เรามองว่าบิดเหมือนกับมันอ่อนนี่ครับจริงๆแล้วเวลาเราเอาเต็นท์วางเนี่ย มันนั่งมันจับทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วมันจับกัน4ต้น มันก็ทำให้น้ำหนัก แชร์กันลงนะครับแชร์กันลงแล้วก็การดึงได้อยู่แต่แนะนำนะครับก็หาเต็นท์ที่เบาที่สุดนะก็พอดีได้เลือก ของ Iron Man ก็ค่อนข้างที่จะเบาแล้วก็เต็นท์เล็กนะครับเต็นท์เล็กรถเล็กก็ต้องจำเป็นต้องใส่เฉพาะ เต็นท์เล็กนะครับเต็นท์ใหญ่ก็ได้นะแต่ว่าเราต้อง modify ตัวเจ้า คาน rack ที่มากับรถด้วยอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงอะไรแบบไหนไปดูกันครับนะตอนนี้ก็มาชั่งกิโลนะครับชั่งกิโลดูว่าได้กี่กิโลตอนนี้ก็54กิโลนะครับประมาณนี้นะประมาณนี้54กิโล หาร2ก็ตก25 26 27นะครับ27ข้างละ27นะครับข้างละ27กิโลก็ ใช่ไหมวะใช่นะครับ ประมาณนี้นะข้างละ27กิโลนะครับอันนี้ลูกค้ามาจากกาญจนบุรีนะครับออกมา ตั้งแต่เมื่อวานนะเมื่อคืน3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มก็ ขับมาถึงอุบลเลยนะครับมาถึงเช้าตรู่เลยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองใส่กันนะครับลูกค้าอยู่นู่นนะครับลูกค้า เดี๋ยวเรายกใส่กันนะฮะ นี่นะครับก็ ยกขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้กำลังไล่หนีบนะหนีบใส่กับคานลักษณะการหนีบก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เป็นสแตนเลสนะ อย่างนี้นะครับ หนีบเข้าไปนะหนีบเข้าไปใส่กับคานนะฮะ ก็ตัวนี้ รถเล็กนะครับก็แนะนำนะอย่าวิ่งเกิน120นะครับถ้าจะใส่นะ ถ้าจะใส่แบบนี้นะครับ คือรถมันทำมารองคานมันทำมารองรับ ผมก็บอกตรงๆว่า มันไม่ได้แข็งแรงแบบ 100% จ๋าเหมือนรถกระบะเหมือนรถSUV อย่างนั้นนะครับ PPV ก็คือว่าตอนนี้ขาจับมันเป็นพลาสติกแข็งนะครับ แต่ว่าน้ำหนักมันกดลงอยู่มันก็จะนั่งกับพอดีนะครับนั่งกับคานนี่พอดีแต่เวลารถวิ่งเนี่ยลมมันตีใช่ไหมลมมันม้วนนะครับตัวนี้สำคัญนะครับพยายามอย่าวิ่งเร็วเกิน120นะครับ คือเขาทำมารองรับน้ำหนักนะเต็นท์ก็เหมือนกันรองรับความเร็วอยู่ที่ไม่เกิน90 80 100ประมาณนี้นะครับตามกฎหมายแต่ว่า ของเรา วิ่งเร็วนะครับ <laughs> นะมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับได้อย่างเสียอย่าง แต่ก็สายชิวนะครับสายชิวท่านใดที่สายเที่ยวก็จำเป็นต้อง เรียกอะไรล่ะ ใช้ความเร็วที่ช้าหน่อยนะครับชิวๆเที่ยวไปสบายๆนะครับขับไปด้วยเที่ยวไปด้วยนะครับเจอที่เที่ยวตรงไหนก็แวะตรงนั้นนะประมาณนี้นะครับ แต่รองรับก็นี่ข้อจำกัดของแหลกหลังคารถเก๋งเล็กนะครับก็ประมาณนี้แหละนะ 50-60 กิโลไม่เกินนี้ก็ถือว่ารับได้นะครับแต่ว่า เมื่อรถวิ่งนะเมื่อรถวิ่งแต่ว่าค่ารถเปล่าเนี่ยจอดนิ่งเนี่ยมันก็รับน้ำหนักได้เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะฮะดูโดยรวมครับสวยงามเลยทีเดียวเชียวนะ <laughs> Honda Brv นะครับท่านใดที่ ลังเลอยู่นะครับว่ามีแหลกอยู่แล้วนะครับแหลกเขารับหนักได้ไหมก็ทำให้ดูแล้วนะครับแต่ว่าใช้ความเร็วขับก็เวลาเสียบโค้งก็ระวังหน่อยนะครับเบาๆหน่อยนะเพราะว่าแรงเหวี่ยงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ สมมติว่าเวลาเข้าโค้งแล้วครับตัวนี้มันทำมาให้ตัวได้นะครับตัวของแหลกหลังคาเนี่ยพอให้ตัวได้เวลาเราเสียบโค้งใช่ไหมเราเสียบโค้งซ้ายเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเหวี่ยงออกขวานะครับพยายามเบานะครับเบาหน่อยก็คือขับเหมือนกับตามกฎหมายที่กำหนดนะครับตามกฎหมายที่กำหนดเลยก็คือถนนเส้นนี้วิ่งเท่านี้พอนะเวลาเข้าโค้งก็เราก็เบาๆหน่อยครับเพราะว่ามันจะโยนเหมือนกับรถ บรรทุกหนักสูงๆอะครับเนาะ จำไว้นะครับก็คือว่าเวลาวิ่งตรงก็วิ่งเร็วได้นะครับแต่ไม่เกิน120นะครับก็ประมาณนี้เพราะว่าบางทีเจอลมม้วนมันถอนข้างใต้เนี่ยมันบ้อมเข้านะครับเขาก็จะงัดตัวนี้ดีขึ้นมาแล้วก็เวลาเข้าโค้งนะครับ เลี้ยวซ้ายตัวนี้จะดันไปทางขวานะครับมันก็จะโยนไปทางขวาเลี้ยวขวาตัวนี้โยนไปทางซ้ายแรงโยนเนี่ยอันตรายนะครับแรงโยนแรงเหวี่ยงพยายามอย่าเล่นโค้งอย่าห้าวกับโค้งนะครับ เพราะตัวนี้ เราเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเสริมนะครับอย่าลืมว่ามันเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเสริมรถซึ่งโรงงานเขาไม่ได้ทำมาเผื่อนะ เผื่อรองรับตัวเต็นท์หลังคานะครับแต่เรามา ตกแต่งเสริมดัดแปลงเข้าไปนะครับแต่ว่าน้ำหนักการทิ้งตัวเนี่ยน้ำหนักมันรับได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเวลาเราวิ่งเนี่ยมันมีแรงสั่นสะเทือนมีอะไรก็ควรระวังระวังนะครับมันตรวจเช็คดูทุกทริปทุกการเดินทางเนาะแต่ถามว่ามันรับได้ไหมน้ำหนักคนได้ไหมรับได้แน่นอนนะครับ แต่ว่า แรงจีแรงขับบางทีคนบางคนเล่นเสียบโค้งเสียบโค้งเสียบจ๋าเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับต้อง ใจเย็นๆในการขับรถนะครับในการขับรถเมื่อมีเต็นท์หลังคาอยู่แล้วแล้วก็ แรงจีแรงอะไรเนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้วนะครับเนาะประมาณนี้นะจ๊ะอธิบายกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วกางออกมาจะสวยขนาดไหนนะจ๊ะนะตอนนี้ก็ยึดแน่นเอียดแล้วนะครับ ข้อจำกัดของ BRV นะครับก็คือว่าคานเขาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะห้อยตัวได้เยอะนะครับ เราก็เลยต้องใส่ลูกยางตัวนี้นะครับเป็นยางกันกระแทก พวกช่วงล่างแหนบพวกยางกันกระแทกแหนบยางกันกระแทกปีกนกหน้านะครับของรถกระบะรุ่นเก่านะก็ลองเทียบกันดูก็ประมาณ4นิ้ว4นิ้ว8นะครับ4นิ้ว7 4นิ้ว8นะความหนาความสูงนะครับความสูงก็ยัดเข้าไปก็จะค้ำอยู่ตรงร่อง ร่องรางน้ำหลังคาพอดีนะฮะ รางน้ำหลังคาข้างหลังเหมือนกันนะครับข้างหลังกันเพราะว่าอะไรนะครับหนึ่งนี่ครับน็อตด้านใน นะเห็นไหมเห็นระยะห่างไหมตอนแรกมันจะชิดกันกับเกือบชิดเลยนะครับเกือบชิดกับตัวเหล็กหลังคานะทีเนี้ยเวลาเรานั่งเข้าไปเนี่ยเรานอนด้านในเนี่ยมันก็จะมีการยุบตัวใช่ไหมครับพอยุบตัวแล้วเนี่ยตัวนี้ก็จะมาค้ำ กับ หลังคาเรานะครับทำให้หลังคาเราเป็นรอยเนาะทีนี้ก็เลยต้องแก้ปัญหา คือใช้นี่ครับลูกยางแข็งๆเลยนะต้องหาแบบแข็งๆนะครับ ลูกยางกระแทกแบบแข็งนะก็จะเป็นล้อหน้านะครับล้อหน้าทั้งซ้ายและขวานะครับหน้าหลังเลยผมยัดใส่4ตัวเลยนะครับความสูงของตัวเจ้า ยางกระแทกปีกนกเนี่ย ใช้ความสูงอยู่ที่4นิ้วนะครับ4นิ้ว7นะครับ4นิ้ว7 4นิ้ว8ก็แล้วแต่ความสูงของลูกค้าที่ต้องการเลยนะครับประมาณนี้นะ นี่นะนี่นะ ได้อยู่นะครับได้อยู่ก็โอเคนะประมาณนี้ ทีนี้เราจะมากางกันนะฮะกางกันมาดูกันนะครับว่ากางแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะจ๊ะแนะนำนะครับท่านใดที่ใช้เต็นท์หลังคาทุกรถทุกแบบทุกประเภทนะครับควรมีบันไดแบบนี้นะควรมีบันไดแบบนี้เพราะว่ามันไม่ง่ายนะครับในการกางต้องยืนสูงๆหน่อยนะครับ เพราะรถเมื่อขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็สูงกว่าตัวระดับหัวเรานะครับทำให้ ดึงยากนะครับดึงยาก โดยเฉพาะของ Iron Man นะครับเขาจะมียางยืดตัวนี้ นะทำให้มันล้างแบบแน่นหนามากนะครับ ต้องใช้บันไดนะครับใช้บันได นี่หรือเหยียบตรงนี้ก็ได้นะครับเหยียบตรงนี้ก็ได้ มานี้นะครับเห็นไหมออกแล้ว ทีนี้นะครับของถ้าเป็น สไตล์บันไดเป็นสไลด์แบบนี้ ก็ต้อง ผมก็ต้องมา กางก่อนนะครับกางก่อนแล้วก็ต้องมาเจาะรูนะครับเพราะว่าเขา mark ไว้ให้รูเดียวซึ่งเป็นรูของออฟโรดเท่านั้นนะครับ ออฟโรดคือรถที่สูงนะรถที่สูง นะครับเรามาดูกัน วิธีกาง Iron Man นะครับตัวนี้ อยู่ใน body ของ BRV นะครับลูกค้ามาครับยิงตรงมาจาก กาญจนบุรีเลยนะครับต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ไว้วางใจนะยิงตรงมาหาอุบลเลยนะครับ หาที่จังหวัดอุบลเลย เอามันหลอกเลย เลยเราเลยแหละ นั่นแหละ นะฮะเดี๋ยวนี้กางเรียบร้อยนะครับ กางออกมา เอาบันไดให้มันออกไปสุดเลยค่อยแล้วต้องเจาะบันไดอีกนะครับเดี๋ยวเราต้องมาเจาะ ตรงรูบันไดนะฮะ ลงมาอีกลงมาอีก สุดแล้วยังสุดละนะครับ สุดละจะตั้งบันได นะครับเดี๋ยวเรามาตั้งบันได สไลด์ขึ้นมาสไลด์ขึ้นมาอีกมันจะอยู่ลักษณะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะเดี๋ยวดูความเฉียง ของรถเอาลงไปอีก กลางออกไปก่อนแป๊บนึงนะครับตัวพื้นมันยังมันตึง นั่นแหละก็เฉียงประมาณนี้นะครับนี่บันได นะเดี๋ยว mark หมุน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 นะ หมุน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 นะครับเราต้องหมุน mark มัน ครับ นี่นะฮะ ออกไปดูดิมันมีรอยไหม รอยบนนะครับ mark แค่นั้นเองนะครับนี่ครับมันมีรอยนี้นะฮะแล้วก็จะ mark เจาะกันนะครับ ดอกเบอร์10นะครับใช้ สว่านดอกเบอร์10นะครับตอนนี้ก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะฮะเก็บเรียบร้อยแล้ว ตอนกลางผมลืมถ่ายวิดีโอต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวดูรูปเอาละกันนะครับตอนนี้ก็เซ็ตค่าเรียบร้อยแล้วเนาะ พร้อมที่จะเดินทางไปเที่ยวแล้วนะครับวันนี้ลูกค้าเจ้าของรถบอกว่าจะไปนอนที่ผาแต้มนะครับเจอกันได้นะวันนี้วันที่2 ธันวาคมนะครับ ก็มี นี่ฮะติดตรงนี้นะครับค้ำช่วยนะอย่าลืมนะครับรถ Brio นะไอ้ BRV นะครับ BRV ก็ประมาณนี้แหละนะครับในการติดตั้งใส่เจ้ารถ BRV นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านใดที่ใช้รถ BRV อยู่อยากใส่ถ้าใส่ไปแล้วแนะนำนะครับเบาคันเร่งลงหน่อยหนึ่งนะครับเจอโค้งก็เบาหน่อยนะเจอความเร็วก็ประมาณ120อย่าเกินนี้นะครับเพราะว่ารถเรามันรถเล็กเนาะมันก็ทำมาให้จำกัดประมาณนี้ rack หลังคาก็ให้ใช้อยู่ประมาณนี้นะครับไม่ได้แบบโอเวอร์เหมือนรถกระบะที่เราทำโครงเหล็กขึ้นมาเลยเหมือน SUV ประมาณนี้นะครับที่มันขนานกันกับตัวหลังคาเลยอย่างนั้นมันก็คนละแบบกันนะ ประมาณนี้นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ SUV ที่ PPV นะครับ fortuner อย่างเงี้ย PPV fortuner Everest Pajero เทียทีล่าเทอร่านะครับประมาณนี้นะครับ Mu X นะครับก็อยู่ในค่ายนี้นะอยู่เป็นลักษณะเดียวกันกับคันนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้มันเป็นตัวยกขึ้นมาเพื่อหนีบนะครับหนีบมันก็อีกแบบหนึ่งนะครับหนีบก็อีกแบบหนึ่ง นะก็ใช้ความเร็วที่ กฎหมายกำหนดนะครับแล้วก็โค้งพยายามเบาลงมาหน่อยอย่าไปเสียบโค้งเหวี่ยงเหมือนวัยรุ่นไม่ใช่นะครับแต่ว่าคันนี้ เจ้าของรถนะครับชิวๆครับสายชิวนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับสูงอายุนะครับผมก็เกษียณถึงเวลาก็ได้เที่ยวแล้วครับตอนนี้เที่ยวไปเรื่อยๆนะ ไอรอนแมนนะครับเต็นท์ใส่ได้ทุกยี่ห้อนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์อยู่ได้ข้างล่างคลิปนะครับ ประมาณนี้นะจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็เป็น guideline เป็นแนวทางสำหรับท่านใดที่มีรถแวนเล็กอยู่นะครับก็คันนี้ BRV ใส่ได้นิสสันมัดใส่ได้ HRV ใส่ได้ท่านก็ใส่ได้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย